สวัสดีครับผมช่างเต่าบางปะกงตัวนี้เป็น1.9 test ไปแล้วก็ตัวนี้จะ test รีโวไออาร์ตนะครับเป็น 5 ต้นนะครับ 5 ต้น ไม่รู้ว่าเครื่องมีกี่สูบไม่รู้ว่า 5 ต้นนะครับ เดี๋ยวจะส่งออกไป อย่างร้าน มิตรภาพไทยแลนด์เรานะครับ มิตรภาพไทยแลนด์เราอยู่ สระบุรีนะครับ ครับเป็นร้านเสียเหมาหมดเลยมีเท่าไหร่เหมาหมดนะครับวันนี้ test ดูความเรียบร้อยนะครับว่า มันเป็นต้นถอดนะครับ ต้นถอดแต่ต้นใหม่นะครับ ต้นใหม่กริบเลยนะครับก็ดูตามสภาพนะครับใหม่กริบๆนะครับอันนี้ก็เสียน้ำมันแล้ว นะครับใหม่กริบๆไออาร์ตนะครับ ต้นใหม่นะครับดูตัวเลขนะครับอันนี้ตัวเลขไว้นะครับ เลขเท่าไหร่นะครับดูไว้ นะครับทุกต้น สวยงามเสมอนะครับ นะครับ เนียนๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมีดีแม็กแล้วก็เรียวไฟแล้วก็ฟอร์ดนะครับโอเคจบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม